Billkin PPKRIT ปล่อยซิงเกิลคู่ในรอบ 4 ปีส่งเพลงยอม Surrender Billkin PPKRIT ปล่อยซิงเกิลคู่ในรอบ 4 ปี ส่งเพลงยอม Surrender เผยโมเมนต์ที่รักกันดีและตีกันทุกวัน เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย ทำเอาแฟนๆ ปลื้มใจสุดๆ เมื่อ Billkin Entertainment และ PP Krit Entertainment สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหม่เปิดตัวเพลงยอม Surrender ซิงเกิลคู่ในรอบ 4 ปีของสองศิลปินคู่ซี้บิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุล และ PP กฤตอำนวยเดชกรหลังจากปล่อย MV ไปได้ไม่นานทำให้ BKPP ยอมติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งในประเทศไทย และอันดับหนึ่งของโลกอย่างรวดเร็วโดยเพลงยอม Surrender เป็นซิงเกิลที่สะท้อนคาแรคเตอร์ของทั้งคู่ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะคุยกันดีหรือจะตีกันขนาดไหนสุดท้าย ก็ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องยอมให้อยู่ดีไม่ต่างอะไรกับหลายๆ ความสัมพันธ์ที่มีทั้งโมเมนต์ที่รักกันดี และก็ตีกันทุกวันถ้าจะอยู่ด้วยกันได้ก็ต้องผลัดกันยอม โดยใน part ของดนตรีคู่ซี้มาเจอกันทั้งที ก็ต้องมีจังหวะให้ชวนขยับโดยนำเสนอผ่านแนวดนตรีป๊อปสนุกสนุกที่ blend เอาความเป็นตัวเองของบิลคินและพีพีคริให้เข้ากันอย่างลงตัวผ่านการปรุงส่วนผสมจนมาเป็นเคมีที่ใช่ โดยเออร์บอยเจมารับหน้าที่โปรดิวเซอร์ให้กับเพลงนี้ ซึ่งใน part ของมิวสิกวิดีโอได้ผู้กำกับที่มีผลงานโดดเด่นอย่างสองศาสวัตมาสร้างโลก multiverse สนุกสนุกที่ในนั้นมีทั้งบิลกินและพีพีในหลากหลาย world หลากหลายคาแรคเตอร์ และในทุก world ถึงจะตีกัน แต่ก็ไม่มีวันยอมทิ้งกันไปไหนเรียกว่า ในเพลงนี้มีท่าเต้นน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ขยับตามกันแน่นอน บิลกินกล่าวว่าสำหรับซิงเกิลนี้ถือเป็นการ comeback ในการร้องเพลงคู่กับ PP ในรอบ 4 ปีเราเอาเคมีของการอยู่คู่กันมา develop เป็นเพลงสิ่งนี้ อาจจะเป็นรสชาติที่รู้สึกว่าหายไปนานเพลงนี้ เป็นเพลงที่ผมชอบมากสนุกและฟังง่ายเป็นเพลงในความรู้สึกใหม่ เพราะไม่ได้ทำเพลงไวแบบนี้มานานครั้งนี้ มีโอกาสได้ทำเพลงกับ PP เนื้อหาจะพูดถึงการตีกันหยอกล้อกันความไม่ยอมกันอยากเอาชนะกันเหมือนทะเลาะกันแต่จริง ๆ ก็รักกันแหละ มั้ง สุดท้ายก็ยอมกันอยู่ดีผมกับพีพีชอบแกล้งชอบแซวกันเพลงนี้ผมว่าก็ตรงนะครับ เพราะคนที่ต้องยอมส่วนใหญ่จะเป็นผมตลอดผมเป็นคนที่ไม่ชอบสู้คนไม่ชอบมีปัญหากับใครผมยอมได้เสมอยอมตลอดเหมือนจะแกล้งแกล้งกันแต่คนที่เอาชนะได้มีแค่พีพีนี้คือคำตอบที่ทุกคนก็เห็นฝากติดตาม MV และฝากซิงเกิลยอม Surrender ไว้ในเพลย์ลิสต์ของทุกคนด้วยนะครับ พีพีกล่าวเสริมว่าหลังจากไม่ได้ทำเพลงคู่ด้วยกันมานานตั้งแต่เพลงไม่ปล่อยมือ Coming of Age รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว Safe Zone เพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอภาค2ผ่านเวลามาแล้วว่า 4 ปีซึ่งเพลงยอม Surrender เป็นเพลงคู่ที่รักกันแหละแต่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดออกมาก่อนก็เลยอยากให้อีกคนยอมก่อนเธอยอมก่อนได้ไหมถ้าเธอยอมก่อนฉันจะทำสุดท้ายก็ยอมกันทั้งคู่เพลงนี้มี beat ที่สนุกดีฟังแล้ว ติดหูมากๆเลยครับตอน brief ไอเดียว่าเราเคยผ่านอะไรกันมาสุดท้ายเลยได้ออกมาเป็น mood and tone แบบนี้ เป็นอีก mood ที่ยังไม่เคยทำปกติเราจะทำเพลงคู่เนื้อหาดราม่าหรืออย่างเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วก็จะเป็นเรื่องความรักที่คลั่งรักมากๆพีว่าเพลงนี้เนื้อหาน่ารักดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักที่อาจจะไม่ได้หวานซึ้งแต่สุดท้ายพีว่าใจความคือฉันก็รักเธอเหมือนกันเพลงนี้ได้พี่บอยเจมาทำเพลงให้ครับซึ่งการร่วมงานกับพี่เขาพีว่ามันตรงกับสิ่งที่พีคิดไว้เลยนะครับแทบไม่ต้องจูนเคมีไม่ต้องปรับอะไรเยอะสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารออกมาชัดเจนมากถ้ามีอะไรที่เราเสนอไปพี่เขาก็พร้อมรับฟังเสมอเลยเป็นการทำงานที่สนุกมากๆสุดท้ายก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับพีว่าเพลงนี้เข้ากับทุกสถานการณ์เป็นเพื่อนก็ได้เป็นแฟนก็ได้ครอบครัวก็ได้จริงๆได้หมดเลยเป็นเพลงที่เหมาะกับทุกความสัมพันธ์หลายรูปแบบอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูกันครับกับซิงเกิลยอม Surrender ของศิลปิน Billkin PP Krit ขอบคุณมากครับ